ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารักทุกท่านนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินมาจาก ดี เจ อาร์ต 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 ไม่ใช่ มาจากช่องอาร์ตนี่คืออีกขั้นเทพนะครับผมแนวทางวางหุ้น แนวทางการวางหุ้นรอบโลกนะครับผม อย่าลืมนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับ ถ้าไม่ชอบ ไม่เป็นไรครับ ต้องดูครับ จะได้ชอบ กรุณาดูตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปนะครับ ท่านจะทราบว่า ความเป็นไปได้การวางเลขและความเป็นไปได้และการวิเคราะห์ของผม นะครับ โอเคครับ มาฟังรัสเซียครับ รัสเซียคืนนี้ รัสเซียคืนนี้นะครับ เมื่อคืนเสียดายรัสเซียครับ เมื่อคืนน่าจะฟันเบิ้ล เสียดาย ครับฟันเบิ้ลก็รวยเบิ้ลกันเนาะ รัสเซียคืนนี้ สองศูนย์ นะครับ รัสเซียปรับศูนย์นะครับผม ระวังหน่อยนะครับ รัสเซียปรับศูนย์นะครับ เจาะ ศูนย์สอง ครับ สองสอง ครับ มาแล้วมาอีกได้นะครับไปทิ้งครับ สี่สอง ครับ แปดสอง ครับ กันนะครับ ศูนย์ศูนย์ ครับ แปดศูนย์ ครับ หกศูนย์ นะครับ รัสเซียเด่นฟันสองนะครับ หลักร้อยใส่ศูนย์นะครับผม หลักร้อยใส่ศูนย์นะครับ หลักร้อยใส่ศูนย์ต้องแก้มือรัสเซียให้ได้ครับ ถ้าไม่ได้ก็ วันต่อไปครับ โอเคนะครับ รัสเซียประมาณนี้นะครับ เด่น สองศูนย์ ครับ ฟันสองนะครับ ขารูดขารูดจัดสองนะครับผม ถ้าใครไม่ชอบรูดก็เล่นเจาะไปครับ แต่ถ้าการเจาะก็เป็นการเสี่ยงหน่อย ถ้ารูดก็ กรุณาวิ่งบนหรือรูดล่างก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็คือ save save ตัวเองด้วยนะครับ ขอให้รวยรัสเซียนะครับผม รัสเซีย แล้วคลิปต่อไปจะเป็นอังกฤษนะครับ เมื่อคืน เมื่อคืนพลาดท่าให้อังกฤษเหมือนกัน ดูตัวเปิดแล้ว พลาดไป มองลึกไปหน่อยครับ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวคืนนี้จะแก้ตัว แก้ตัวดาวนะครับ แก้ตัวดาว ขอให้รวยรัสเซียนะครับผม รัสเซีย ขอให้รวยรัสเซีย คืนนี้เป็นไม่ได้ ผมก็ว่าน่าเบิ้ลอีก อย่าลืมนะครับ เลยลืมผมลืมไป เดี๋ยวอีกนะครับ สองสองสองนะครับ จัดเลย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ กันไว้นะครับ เผื่อมาครับ ขอให้รวยรัสเซียนะครับ โหดสัตว์รัสเซียนะครับ โอเคครับ ขอให้รวยรวยนะครับ ใครไลค์ขอให้รวย ใครแชร์ขอให้รวย ใคร dislike ผมขอให้ท้องเสียครับ จุ๊บจุ๊บครับ สลังเงโย